สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของไกด์บอสสุดท้ายของ patch ปัจจุบันนะครับ ก็คือ Argos นะครับ วิธีที่เราจะไปตี Argos ได้เนี่ย เราต้อง item level หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก่อนนะครับ พอเรา item level เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้น quest ที่ Quest Journal นะครับ ตรงนี้เลยตรงไกด์นะ พอเรากดรับ quest ปุ๊บเขาก็จะมาให้คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เสาตัวนี้นะครับ เป็น Abyss Raid นะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นของ Argos เลย เราสามารถ matchmaking ได้หรือหาปาร์ตี้ก็ได้นะครับ Abyss Raid นะครับ จะต่างจาก Abyssal Dungeon ตรงที่มันจะมีบอสแค่ตัวเดียวนะครับ และจะมี phase แล้วแต่บอสนะ อย่าง Argos เนี่ยมี สาม phase นะครับ phase แรกนะ ต้องใช้ item level หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ phase ที่สอง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า และ phase ที่สาม หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเกิด item level เราไม่ถึงเนี่ย เราจะโดนตีแรงแล้วก็ตีบอสไม่ค่อยเข้านะครับ จะติดบล็อกนะ ก็แนะนำให้ item level ถึงก่อนนะครับ ค่อยไปเล่น ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ที่ Abyss Raid จะต่างจาก Abyssal Dungeon ก็คือ หนึ่ง นะครับ Argos นะครับ ต้องใช้ผู้เล่น แปด คนนะ สอง นะครับ เราจะไม่เห็นเลือดของบอสนะครับ สาม นะครับ เราจะสามารถเกิดได้นะ ไม่เหมือนกับ Abyssal Dungeon ที่ตายแล้วตายเลยนะครับ เราจะใช้ได้ทั้งหมด สี่ ชีวิตนะครับ แต่ว่าจะแบ่งกันทั้งหมด แปด คนเลย สี่ นะครับ เราสามารถรับของรางวัลจาก phase ที่เราผ่านมาแล้วได้นะครับ และจบดันเลยนะ แต่อาทิตย์นั้นน่ะเราจะลงไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเล่นให้ดีที่สุดก็คือเล่นจบทุก phase นะครับ แต่ถ้า item level เราไม่ถึงเนี่ย เราสามารถหยุดที่ phase หนึ่งหรือ phase สองได้นะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ เราสามารถหยุดดันได้แล้วมาเล่นต่อในวันหลังได้นะครับ ภายในอาทิตย์นั้นนะ แต่ต้องใช้ผู้เล่น แปด คนเดิมนะครับในการเล่น ยาและอุปกรณ์นะครับที่เราควรใช้ใน Argos นะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับ ยาฟ้านะครับ ยาฟ้าแล้วก็ยาม่วง ผมแนะนำให้ phase หนึ่งกับ phase สองอ่ะใช้ยาฟ้า ส่วน phase สามให้ใช้ยาม่วงนะครับ เพราะว่า Argos จะตีค่อนข้างแรงนะครับ และไฟค่อนข้างยาวนะ แล้วก็ตัวระเบิด Dark Grenade นะครับ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าเวลาเราปานะครับ Argos จะลดเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทำ damage ไป ห้าแสนนะ ถ้าเกิด แปด คนช่วยกันปาก็จะได้ damage ประมาณ สิบสอง ล้านนะครับ เพราะว่าคนละ สาม ลูกนะ ต่อหนึ่ง phase นะครับ แล้วก็ phase หนึ่งนะครับ จะมีท่าที่เราสามารถโกงได้นิดหน่อยนะครับ เป็น mechanic ของมันนะ ก็คือหยุดเวลาหรือว่าเพิ่มเกราะนะครับ เป็น mechanic พิซซ่านะครับ พิซซ่าเล็ก ก็ให้ติดไปเผื่อด้วยนะครับ phase ที่สองนะครับ ทีมที่เป็นทีมพระอาทิตย์นะครับ จะต้องใช้ Destruction Bomb นะครับ ส่วนทีมที่เป็นพระจันทร์นะ เราต้องต้องใช้ระเบิด Dark Grenade เหมือนเดิมนะครับ ก็ติดไปด้วยทั้งสองอันก็ดีนะครับ แล้วก็ phase ที่สามนะครับ จะมีพิษนิดหน่อยนะครับ เราสามารถใช้ Panacea ล้างได้นะครับ ก็ติดไปเผื่อนะ ติดไปเผื่อนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถกินอาหารก่อนลง Argos ได้นะครับ ก็มันจะสามารถช่วย stat ได้นิดนึงนะครับ ตีแรงได้นิดนึง ก็ แนะนำให้กินก่อนลงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู mechanic กันเลยครับ เพราะว่า mechanic ค่อนข้างยาวนะ เริ่มมาของ Argos Phase หนึ่งนะครับบอสจะใช้ mechanic ใส่เราเลยนะครับในทันที mechanic นี้จะชื่อ Sun Moon Affix นะครับ มันจะกำหนดสัญลักษณ์ให้แต่ละปาร์ตี้ของเรานะครับว่าเป็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์นะ ให้เราดูสัญลักษณ์เราดีๆนะครับ เพราะมันสำคัญมาก และมันอาจจะเปลี่ยนในระหว่าง fight ได้นะครับ สัญลักษณ์นี้สำคัญมากใน phase หนึ่งนะครับ เพราะเราจะไม่โดน damage จากบอสของสัญลักษณ์ตัวเองนะครับ สมมติบอสใช้ท่า mechanic ที่เป็นพระอาทิตย์นะครับ สัญลักษณ์พระอาทิตย์ก็จะไม่โดน damage นะครับ แต่พระจันทร์ต้องหนีออกไป ผมจะพูดถึง mechanic หลักของบอสก่อนนะครับ ที่สามารถฆ่าเราได้ในทันทีเลยนะครับ ถ้าเราทำพลาดนะ mechanic แรกนะครับจะเป็น Sun Moon Safe Spot นะครับ mechanic นี้นะครับ Argos จะโดดไปกลางห้องนะครับ และร่ายท่าระเบิดออกมา ในระหว่างนั้นนะครับจะมีวงเกิดทั้งหมด แปด วงนะครับ แต่ละมุมเนี่ยจะมี สอง วงนะครับบนล่างซ้ายขวา ใน สอง วงนั้นจะมีวงหนึ่งเป็นพระอาทิตย์นะครับ อีกวงหนึ่งเป็นพระจันทร์ให้เราไปยืนตามสัญลักษณ์ของตัวเองนะ ในกรณีที่เล่นตี้นอกนะครับ หรือว่าไม่ได้นัดหมายกันนะครับ ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับสองจะอยู่ขวา สาม จะอยู่ล่าง สี่ จะอยู่ซ้ายนะครับ ให้เราอยู่ในวงจน Argos ระเบิดเสร็จนะครับ แล้วก็เป็นอันจบ mechanic นี้นะ mechanic ที่สองนะครับชื่อ Tranquility Phase นะครับ mechanic นี้จะเริ่มตอนที่ Argos มีหลอดพลังงานอยู่ใต้ตัวนะครับ หลอดนั้นเนี่ยจะลดไปเรื่อยๆตามเวลานะครับ แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าสัญลักษณ์ไหนตีมากกว่าอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับบอสจะมีสัญลักษณ์นั้นใต้เท้านะ ถ้ามีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ เราต้องให้ปาร์ตี้ที่ตรงกับสัญลักษณ์นั้นหยุดตีนะ อย่างเช่นถ้าเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับพระอาทิตย์ก็ต้องหยุดตีนะ ตอนหลอดหมดเวลานะครับ ถ้าบอสมีสัญลักษณ์ไหนอยู่นะ สัญลักษณ์ตรงข้ามจะตายหมดในทันทีนะครับ ฉะนั้นวิธีเล่นน่ะมี สอง แบบนะครับ หนึ่ง คือต้องตีให้เท่าๆกันนะครับ พยายามรักษาดีๆ อันนี้ผมจะแนะนำแค่เฉพาะตี้ที่สามารถสื่อสารกันได้ใน แปด คนนะครับ ส่วนถ้าสื่อสารกันไม่ได้นะครับ แนะนำให้เล่นแบบไม่ตีเลยนะครับ รอจนหลอดหมดไปเองนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเตือนนะครับ ก่อนจะเป็นท่าปกติของบอสนะ คือทุกครั้งที่เวลาบอสล้มนะครับ แล้วลุกขึ้นมานะครับ ขาของบอสจะมีสีเหลืองและสีน้ำเงินทุกครั้งนะครับ Argos จะระเบิดพลังออกมานะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองจะระเบิดระยะใกล้รอบตัวนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินจะระเบิดระยะไกลนะครับ ให้เราดูดีๆนะครับ เพราะท่านี้ค่อนข้างแรง ต่อไปผมจะพูดถึงท่าโจมตีปกติของ Argos นะครับ มันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมจะเน้นอยู่ไม่กี่อันนะ ท่าปกติส่วนใหญ่ของ Argos นะครับ จะมีเส้นสีเขียวบอกก่อนนะครับ เส้นเนี้ยจะบอกว่ามันจะมีระเบิดตรงไหนนะ พยายามหลบออกจากเส้นเขียวตลอดเวลานะครับ ท่าโจมตีปกติท่าแรกที่ผมอยากเน้นเป็นพิเศษใน phase หนึ่งนะครับ คือพิซซ่าเล็กครับ ท่านี้นะครับบอสจะโดดไปตรงกลางห้องนะครับ แล้วจะมี pattern ออกมา ห้า อันแบบเร็วๆนะ ให้เราจำนะครับ แล้ววิ่งตามสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ ถ้าเราวิ่งผิดทุกรอบเนี่ยจะมี damage นะครับ แต่อันสุดท้ายเนี่ยจะแรงที่สุด มีวิธีหลบ สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ เป็นที่นิยมที่สุดนะครับ คือให้เราไปยืนแค่ช่องสุดท้ายนะครับของสัญลักษณ์เรานะ พระอาทิตย์จะยืนที่ หนึ่ง หรือ เจ็ด นาฬิกานะครับ ถ้าพระจันทร์จะอยู่ที่ ห้า หรือ สิบเอ็ด นาฬิกา หลังจากเราไปยืนในช่องนั้นแล้วให้เราใช้ Protective Potion นะครับ หรือ Time Stop Potion ที่เราเตรียมมานะครับ หรือถ้ามี support นะครับก็ให้เขากดโล่ตอนนั้นนะเพื่อกัน damage ช่องแรกถึงช่องที่สี่นะครับวิธีที่สองนะครับเล่นแบบไม่โกงเลยนะครับตาม mechanic เลยนะวิธีง่ายๆนะครับคือให้เราดูช่องแรกที่เริ่มนะครับแล้วหลังจากนั้นช่องต่อไปจะขยับได้ทีละช่องนะครับแต่มันจะจบแบบเดิมทุกครั้งนะครับก็คือพระอาทิตย์ที่หนึ่งหรือเจ็ดนาฬิกาส่วนพระจันทร์ที่ห้าหรือสิบเอ็ดนาฬิกานะครับอีกท่าหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับคือพิซซ่าใหญ่นะครับแต่อันเนี้ยจะหลบง่ายกว่านะครับและมันจะช้ากว่านะแต่เป็นท่าที่แรงที่สุดของบอสแล้วครับวิธีหลบนะครับก็แค่ให้หลบในสัญลักษณ์ตัวเองนะครับท่าต่อไปนะครับคือ Sun Moon Ring Aura นะครับท่านี้นะครับบอสจะมีออร่ารอบตัวนะครับถ้าเราเป็นสัญลักษณ์เดียวกับออร่านี้นะเราสามารถตีได้ปกติเลยแต่ถ้าเราเป็นคนละสัญลักษณ์นะครับเราต้องวิ่งเข้าเข้าออกออกเพราะเราจะมีหลอดพลังงานออกมานะครับถ้าพลังงานเราหมดเนี่ยเราจะเสียเลือดนะครับท่าสุดท้ายนะครับคือ floating orb นะครับท่านี้นะครับจะมีลูกบอลสี่ลูกเกิดออกมานะครับเป็นสัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งนะครับเราต้องให้ตี้นั้นนะครับที่เป็นสัญลักษณ์นั้นนะวิ่งไปเก็บลูกบอลให้นะครับผู้เล่นคนหนึ่งสามารถเก็บได้แค่ลูกบอลเดียวนะครับถ้าเก็บลูกบอลที่สองจะติด stun นะครับแต่ถ้าเรากด spacebar วิ่งทับเนี่ยเราก็จะไม่ติด stun นะครับถ้าเราเก็บไม่ครบนะครับจะมีวงเกิดที่ใต้เท้าเรานะครับแล้วก็จะระเบิดนะเวลาเฉลี่ยของคนที่เกียร์เท่ามาตีใน Argos phase หนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะฉะนั้นพยายามจำทุกท่าของบอสให้ได้ก่อนนะครับไม่งั้นเราอาจจะตายก่อนบอสนะ phase ที่สองนะครับจะไม่เหมือนกับ phase อื่นนะครับเพราะเราจะสู้กับ mini boss เป็นหลักนะครับไม่ใช่ Argos การจัดปาร์ตี้ใน phase นี้นะครับจะช่วยได้เยอะเลยครับโดยเฉพาะปาร์ตี้สองนะปาร์ตี้สองควรจะมีคลาสที่ตีแรงนะครับหรือไม่ก็ตี stagger ดีๆนะครับอยู่อย่างน้อยสองคนนะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับคือเราควรเก็บ Awakening ไว้ใช้กับ mini boss นะครับไม่ใช่ Argos ตอนเริ่มของ phase นี้นะครับทั้งแปดคนจะได้สู้กับ Argos นะครับแต่พอผ่านไปสักสามสิบวิเนี่ยปาร์ตี้หนึ่งนะครับจะโดน warp ไปสู้กับ mini boss ตัวแรกนะส่วนปาร์ตี้สองนะครับจะสู้กับ Argos ต่อไป mini boss ของปาร์ตี้หนึ่งนะครับถ้าจะหลบไม่ค่อยยากนะครับแต่ว่าตีค่อนข้างแรงเราควรตีให้มันตายเร็วที่สุดเลยครับสิ่งที่เราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้คือเวลาที่เราตีมันล้มทุกครั้งนะครับจะมีจุด weak point ออกมานะให้เรารีบโยนระเบิด destruction bomb ที่เราเตรียมไว้นะครับถ้า weak point ไม่แตกนะครับบอสมันจะโมโหแล้วตีแรงขึ้นนะครับฉะนั้นเราควรตี weak point ให้แตกทุกครั้งนะครับพอผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับจะมี mechanic เริ่มขึ้น mechanic นี้นะครับชื่อ The Signal นะครับพอตอนเริ่มแล้วเนี่ยผู้เล่นของปาร์ตี้หนึ่งนะครับต้องเดินไปขวาบนสุดของ map นะครับแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ภาพอยู่นะครับผู้เล่นคนนั้นนะครับต้องพูดหรือพิมพ์บอกปาร์ตี้สองนะครับปาร์ตี้สองนะครับจะไม่เห็นสัญลักษณ์ภาพนะครับแต่จะเห็นเวลาที่บอสใช้ mechanic แทนนะครับ สัญลักษณ์เนี่ยมีทั้งหมด หก แบบนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้นะครับจะบอกว่าปาร์ตี้หนึ่งหรือปาร์ตี้สองต้องทำอะไรนะครับ แล้วถ้าใครทำพลาดนะครับจะตายในทันที ปาร์ตี้หนึ่งนะครับคือ Sun ส่วนปาร์ตี้สองคือ Moon นะครับ สัญลักษณ์แรกนะครับ Moon ต้องเก็บลูกแก้วที่อยู่ในห้องให้หมดนะครับ สัญลักษณ์ที่สองเนี่ย Moon จะต้องอยู่ในมุมที่ลูกศรชี้ไปนะครับ ให้เราไปยืนรอที่ตรงนั้นก็ได้ หรือจะรอเวลาบอสใกล้หมดก่อนก็ได้ครับ สัญลักษณ์ที่สามนะครับ Sun ต้องเป็นคนเล่นนะครับ Sun จะต้องอยู่กลางห้องของตัวเองนะครับ และ Moon จะเป็นคนบอกเวลาเราว่า mechanic ออกตอนไหนนะครับ สัญลักษณ์ที่สี่นะครับ Moon จะต้องเก็บ stack นะครับจากวงสีน้ำเงินนะครับ วงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ห้า เจ็ด แล้วก็ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ พอเราเก็บครบ สิบ stack แล้วนะครับ ให้เราไปตี Argos เราต้องทำวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า Argos จะได้พลังงานพอนะครับ เราก็จะไม่ใช้ mechanic สัญลักษณ์ที่ห้านะครับ Moon จะต้องอยู่วงในนะครับ และก็สัญลักษณ์ที่หก Moon จะต้องอยู่วงนอกนะครับ mechanic นี้นะครับต้องใช้การสื่อสารนิดนึงนะครับ ฉะนั้นคนที่วิ่งไปดูสัญลักษณ์คนแรกนะครับ ควรจำให้ได้ทั้ง หก แบบเลยนะครับ หลังจากนั้นปาร์ตี้หนึ่งก็ต้องตี mini boss ให้ตายนะครับ และทั้ง สี่ คนจะโดน warp กับที่ Argos พอผ่านไปประมาณ สามสิบ วินะครับ ปาร์ตี้สองจะโดน warp ไปสู้กับ mini boss อีกตัวหนึ่งนะ ส่วนปาร์ตี้หนึ่งนะครับก็จะมาสู้ Argos แทน สิ่งที่ปาร์ตี้หนึ่งต้องทำนะครับในห้อง Argos คือเราต้องไปตีเสาตามมุมห้องนะครับ ถ้าเราไม่ตีเสาเนี่ยปาร์ตี้สองจะโดน slow เรื่อยๆนะครับ ส่วนปาร์ตี้สองที่สู้กับ mini boss นะครับ เริ่มมาเลยเราต้องตี mini boss ให้เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ไม่งั้นปาร์ตี้หนึ่งจะตายหมดนะ พอเราตีเลือด mini boss ไปครึ่งหลอดนะครับ mini boss จะมุดหนีและเสกลูกน้องออกมานะครับ เราก็ต้องรีบตีลูกน้องมันให้ตายนะครับ แล้วบอสจะกลับมาใหม่ พอบอสกลับมารอบนี้นะครับ ให้เราปา Dark Bomb และกด Awake นะครับ ตีให้แรงที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับ เพื่อพยายามข้าม mechanic นะ พอบอสถึงเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ทำแบบเดิมนะ ฝั่งขวานะครับ มีท่าที่ต้องระวังของ mini boss อยู่ สองท่านะครับ ท่าแรก mini boss จะยิง skill ออกมาเป็นเส้นนะครับ เราต้องพยายามอย่าโดนนะครับ ไม่งั้นตัวเราจะแข็งแล้วเพื่อนเราต้องช่วยเราออกมานะ อีกท่านึงนะครับ mini boss จะเสกเสาออกมาสี่ต้นนะครับ ทั้ง สี่ คนต้องไปยืนในเสานะครับ ไม่งั้นจะเป็น damage แรงมากๆนะครับ พอ mini boss ของฝั่งขวาตายนะครับ ทั้ง สี่ คนก็จะโดน warp เข้าไปที่ Argos นะครับ ส่วน Argos นะครับ ใน phase นี้จะมีท่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทุกท่าเนี่ยจะมีเส้นเขียวๆบอกก่อนนะครับ เราก็พยายามหลบตรงที่มีเส้นเขียวๆเหมือนตอน phase หนึ่งเลยครับ แต่จะมีท่าใหม่เลยนะครับหนึ่งท่านะครับ ท่านี้นะครับจะมีใน phase สามด้วย ฉะนั้นทุกคนควรรู้นะครับ Argos จะ mark หัวผู้เล่นนะครับ และจะมีหินตกใส่ผู้เล่นคนนั้นรัวๆนะครับ วิธีหลบง่ายๆนะครับ ก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุดนะ แต่ถ้าเราวิ่งผ่านเพื่อนนะครับ เพื่อนเราก็จะโดน damage นะ ฉะนั้นพยายามวิ่งแยกกันนะครับ และเราทั้ง แปด คนนะครับ ก็ช่วยกันตี Argos นะ น่าจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินะครับก็จะจบ phase นี้ใน phase สามนะครับ mechanic ที่จะเพิ่มขึ้นมาแทน Sun กับ Moon นะครับจะเป็นระบบสภาพอากาศนะครับหรือ Weather System ในระหว่างที่เราสู้ Argos phase สามนะครับ Argos จะสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศได้นะครับเริ่มมาทุกครั้งนะครับจะเป็นสภาพกลางวันก่อนนะครับแล้วหลังจากที่เราสู้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย Argos จะสามารถเปลี่ยนมาเป็นกลางคืนหรือว่าเป็นฝนก็ได้นะครับซึ่ง mechanic จะเปลี่ยนตามสภาพอากาศของ Argos นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพอากาศกันเลยนะครับ mechanic หลักของมันนะครับก็คือ Argos จะมี debuff นะครับกลางวันจะเป็นเดินช้ากลางคืนจะเป็นให้เรามองเห็นแคบลงและถ้าเป็นฝนตกจะเป็น damage ตลอดเวลานะครับจะมีเมล็ดหนึ่งนะครับที่จะแก้ debuff ให้เราเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับกับอีกเมล็ดหนึ่งที่จะเพิ่ม mechanic ขึ้นมานะครับกลางวันนะครับเมล็ดที่ดีคือเม็ดเขียวนะครับเมล็ดเนี่ยพอเก็บนะครับจะแก้ debuff วิ่งช้านะครับส่วนเมล็ดที่แย่นะครับจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเกิดใครเหยียบเมล็ดเนี่ยมันจะเกิดระเบิดขึ้นมาหลังจากที่เราเหยียบประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับตอนกลางคืนนะครับเมล็ดที่ดีจะเป็นสีแดงแทนนะครับเมล็ดเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นปกตินะครับระยะหนึ่งนะส่วนเมล็ดที่แย่นะครับจะเป็นสีฟ้านะครับอันนี้จะเป็นระเบิดพิษนะครับถ้าเกิดเราติดหลาย stack นะให้ใช้ panacea นะครับส่วนสภาพอากาศสุดท้ายนะครับที่เป็นฝนนะเมล็ดที่ดีจะเป็นเม็ดสีฟ้านะครับพอเวลาเราเหยียบเนี่ยจะมี barrier ออกมาเพื่อกัน dot damage นะครับเมล็ดนี้จะเกิดค่อนข้างน้อยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอก็เรียกเพื่อนเข้าไปแล้วก็เข้าไปสัก สองสาม คนก็ได้ครับส่วนเมล็ดที่แย่นะครับจะเป็นสีเขียวนะครับถ้าเราวิ่งผ่านแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ขยับต่อนะครับเราจะโดนล็อกขานะเราต้องให้เพื่อนช่วยออกมาเท่านั้นนะครับนอกจาก mechanic ปกติแล้วเนี่ยยังมี mechanic wipe นะครับของทั้งสามสภาพอากาศเลยตอน Argos จะใช้ mechanic wipe นะครับเขาจะไปอยู่กลางห้องนะแล้วให้เรารีบเตรียมตัวเล่นนะครับกลางวันนะครับจะมีเมล็ดทองนะครับตกมาจากฟ้านะมีแค่เมล็ดเดียวนะครับให้ทุกคนวิ่งไปจุดจุดนั้นนะครับเมล็ดทองเนี่ยสามารถเห็นได้ใน minimap นะครับรอจน Argos ระเบิดเสร็จแล้วเราค่อยวิ่งออกจากเมล็ดนะครับส่วนตอนกลางคืนนะครับจะมีเมล็ดม่วงตกจากฟ้านะครับจะมีเต็มไปหมดเลยนะครับให้เราเหยียบเมล็ดม่วงเนี่ยให้หมดนะครับให้ทุกคนแยกย้ายกันนะเมล็ดม่วงเนี่ยจะสามารถเห็นได้ใน minimap เหมือนกันนะครับส่วนตอนฝนนะครับจะมีเมล็ดฟ้านะครับตกลงมาให้เรานะครับให้เรารีบเดินไปเหยียบนะแล้วจะมี barrier ออกมานะครับแล้วก็ให้เราไปยืนใน barrier จนบอสระเบิดนะครับ barrier นึงเนี่ยสามารถยืนได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับอีก mechanic หนึ่งนะครับที่ต้องระวังมากๆนะครับก็คือ Sun Moon Safe Spot นะครับอันนี้เป็น mechanic one shot เหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกคนจะไม่ได้ตายนะจะตายแค่คนที่เล่นพลาดนะครับ mechanic นี้จะเกิดขึ้นแค่ตอนกลางวันกับกลางคืนเท่านั้นนะครับฝนจะไม่มีนะบอสจะ mark หัวผู้เล่นสองคนนะครับแล้วสองคนนั้นจะมีวงเกิดใต้เท้าเขาผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยต้องไปแอบในวงนั้นก่อนที่บอสจะกระทืบพื้นนะครับวงนึงนะครับจะสามารถอยู่ได้สี่คนถ้าเกิดเกินสี่นะครับมันก็จะสุ่มค่าตามจำนวนที่เกินไปนั่นแหละครับถ้าคนไหนเข้าวงไม่ทันนะครับหรือคนเกินนะครับจะโดนบอสกระทืบตายทันทีนะครับฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับ mechanic นี้เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วนะถ้าส่วนใหญ่ใน phase สามนะครับเราจะได้เห็นใน phase หนึ่ง phase สองมาแล้วนะครับจะมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาแค่สองท่านะ ท่าหนึ่งคือเป็นพุ่งชนรัวๆนะครับ Argos จะเล็งไปที่ผู้เล่นนะครับ สุ่มนะ แล้วก็ warp ชนรัวๆนะครับ ท่านี้ให้เราวิ่งอย่าหยุดนะครับ และอยู่ขอบนอกจะหลบได้ง่ายครับ แล้วก็จะมีท่าเขียวๆนะครับที่ระเบิดรอบตัวอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็แค่เราอย่าไปยืนแถวเส้นเขียวนะ phase นี้นะครับแนะนำให้รีบตีบอสให้ตายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าบอสไม่ตายเนี่ย mechanic จะวนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเรายาหมดนะ และเท่านี้ก็เป็นอันจบ Argos ทั้ง สาม phase แล้วนะครับ หลังจากเราฆ่า Argos แล้วนะครับ เราก็จะได้เลือดมันมานะครับ เลือดมันเนี่ยเราจะสามารถเอาไป craft ชุดก็ได้หรือเอามาย่อยก็ได้นะครับ ถ้าย่อยเนี่ยเราจะได้ตัว Great Honor Leaf Stone นะครับ ผมยังไม่แนะนำให้ย่อยนะ ถ้ายังไม่มีเซตครบ ห้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเซต Argos นะครับ เซต Argos เนี่ย craft ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ตัวเดียวกับโอเลห้านะครับ เซต Argos นะครับมีให้แลกทั้งหมด สอง แบบนะครับ crit rate กับ crit damage นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับว่าใครจะเล่นอันไหนนะ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ crit rate ใครไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้ใช้ crit rate ไปเลย ส่วนถ้าเกิด crit rate ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยก็แล้วแต่นะครับใครอยากใช้ไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิด crit rate ใครมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยใช้ตัวเซต crit damage นะครับตัวนี้เลย คุณสมบัติของเซต Argos นะครับจะมีเซตสองกับเซตห้านะครับของ crit rate นะครับเซตสองนะเวลาเราตี monster นะครับเราจะได้ crit rate สามเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด ห้า stack ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นเซตห้าเนี่ย buff เนี่ยจะกลายเป็น Midday นะครับแล้วจะอยู่ สิบห้า วินะ crit rate จะกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ crit damage ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือจะเป็น Lunar Power นะครับ crit damage บวก หกเปอร์เซ็นต์นะครับมี ห้า stack นะก็เวลาถ้าเราใส่เซตห้านะครับมันก็จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น Full Moon นอกจากนี้นะครับถ้าในปาร์ตี้มีผู้เล่นที่ใส่คนละเซตนะครับคนนึงใส่ crit rate อีกคนนึงใส่ crit damage เนี่ยจะมี buff พิเศษขึ้นมานะครับ buff นั้นอ่ะจะชื่อว่า Total Solar Eclipse นะครับ buff เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ buff Midday กับ buff Full Moon เนี่ย proc พร้อมกันนะครับก็คือเอฟเฟกติดพร้อมกันนะสองอันนะครับตัว Solar Eclipse เนี่ยจะบวก crit rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ crit damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วินะครับจะเกิดขึ้นถ้าเกิด สอง คนนั้นอะอยู่ใกล้กันนะส่วน class support เนี่ยผมแนะนำให้ใส่ crit damage นะครับเพราะว่า class ดี พี เอส ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยจะใส่ crit rate นะเราก็จะได้ buff พิเศษทั้งคู่เลยนะครับเท่านี้ก็เป็นการจบคลิป Argos แล้วนะครับและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเวลาว่างนะช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับก็มาดูไลฟ์ผมกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย